สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Disney Plus มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า โลกิ เป็นซีรีส์ในปี 2021 ตอนที่ 1 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ทอม ฮิตเตอร์ตัน รับบทโลกิ โอเว่น วิลสัน รับบท มอร์บิอุส กูกู มาธา ลอ รับบท ลาวอนนา และวุนมี่ โมซากุ รับบทเจ้าหน้าที่ B15 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ โลกิกำลังถูกเหล่าอเวนเจอร์จับตัวไป ซึ่งขณะที่ออกจากลิฟต์เพื่อเดินทางต่อนั้น มีเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกับทีมอเวนเจอร์ ทันใดนั้นฮักกระโดดลงมา แล้วทำให้แถวนั้นวุ่นวายนิดหน่อย ทำให้มีคนทำกระเป๋าใส่เทสซาแลกหล่น โลกิเห็นว่าไม่มีใครสนใจ เขาจึงหยิบเทสซาแลกขึ้นมา โลกิจึงวับหายตัวไป โลกิไปโผล่ที่ทะเลทรายแห่งหนึ่ง ชาวบ้านพูดภาษาถิ่นกับโลกิ โลกิจึงไล่ทั้งหมดไป ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่กาลเวลาโผล่มาแถวนั้น แล้วจับตัวโลกิ พร้อมหยิบเทสซาแลกไปด้วย เจ้าหน้าที่นำตัวโลกิและเทสซาแลกมาที่ศูนย์บัญชาการ พร้อมส่งเทสซาแลกคืนให้กับเจ้าหน้าที่ต้อนรับ ซึ่งหัวหน้าทีมนำจับโลกิคือ B15 B15 นำโลกิไปที่ลิฟต์ ลิฟต์จึงส่งตัวโลกิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อนักโทษ แล้วให้โลกิเซ็นคำรับสารภาพ โลกิจำใจเซ็น หลังจากนั้นเขาถูกส่งตัวไปยังเครื่องตรวจว่าเป็นหุ่นยนต์หรือไม่ ซึ่งโลกิผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นเขาถูกส่งตัวมารับบัตรคิว เพื่อไปพบเจ้าหน้าที่แรกรับ ระหว่างที่เดินไปหาเจ้าหน้าที่ ทีวีบริเวณนั้นได้เสนอว่าที่แห่งนี้คือศูนย์ควบคุมกาลเวลา เพื่อให้กาลเวลาไม่สับสนและทับซ้อนกันยุ่งเหยิง ผู้คุมกฎกาลเวลาจึงใช้สถานที่นี้เพื่อจัดการกับเหล่าอาชญากรที่ทำให้กาลเวลาบิดเบี้ยวไป โลกิจึงพอเข้าใจแล้วว่าที่นี่คือที่ไหน หลังจากนั้นเขาถูกส่งตัวไปพิพากษา ซึ่งผู้พิพากษาไต่สวนว่าโลกิมีความผิดทำให้กาลเวลาบิดเบี้ยวจากการใช้เทสซาแลก โลกิไม่ยอมรับและกำลังถูกนำตัวไปตัดสินโทษ ทันใดนั้น มอร์บิอุส เจ้าหน้าที่ควบคุมกาลเวลาเข้ามาพบผู้พิพากษา และบอกว่าเรายังนำโลกิไปใช้ประโยชน์ได้ เขาจึงนำตัวโลกิไป มอร์บิอุสนำโลกิมายังห้องทำงาน เขาได้เปิดให้โลกิดูเวลาที่ถูกต้อง หลังจากโลกิถูกจับตัวไปขังไว้ที่แอสการ์ด แม่ของโลกิบอกให้เขาหยุดก่อความวุ่นวายได้แล้ว โลกิไม่พูดอะไร หลังจากนั้นโลกินำศัตรูเข้ามาในวัง ศัตรูได้ฆ่าแม่ของโลกิ โลกินั่งดูถึงตรงนี้ เขาบอกว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่มอร์บิอุสบอกว่านี่คือสิ่งที่ควรเป็น ถ้าโลกิไม่ทำให้เวลาบิดเบี้ยว ทันใดนั้น B15 มาพบมอร์บิอุสและขอคุยด้วย ทั้งสองจึงออกมาคุยกันข้างนอก B15 บอกว่าหน่วยของเราถูกฆ่าตายไปอีกหนึ่งหน่วยแล้ว มอร์บิอุสตกใจ กลับเข้ามาที่ห้องเพื่อมาคุยกับโลกิต่อ แต่เขากลับพบว่าโลกิหายตัวไป และหยิบเครื่องควบคุมปลอกคอไปด้วย โลกิเดินไปในสำนักงาน และพบกับเจ้าหน้าที่ต้อนรับที่รับเทสแลกไป โลกิจึงถามชื่อ เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาชื่อเคซี่ โลกิจึงสั่งให้หยิบเทสแลกมา ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่า เคซี่จึงหยิบเทสแลกให้ หลังจากนั้นโลกิจึงกลับเข้ามาห้องทำงานของมอร์บิอุส แล้วนั่งดูไฟล์ที่มอร์บิอุสเปิดทิ้งไว้ เขาได้เห็นภาพแม่ของเขาตาย และพ่อของเขาได้ฝากฝังให้ทอและโลกิช่วยกันดูแลแอสการ์ด ทันใดนั้น มอร์บิอุสเข้ามาในห้อง โลกิจึงถามว่าอยากให้เขาทำอะไร มอร์บิอุสบอกว่าเขาจะให้โลกิจัดการกับวายร้ายที่ทำให้กาลเวลาบิดเบี้ยว โลกิจึงถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน มอร์บิอุสจึงบอกว่าเพราะวายร้ายคนนั้นคือคุณ ทางด้านหน่วยกาลเวลาหน่วยหนึ่งได้วับมายังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นทุ่งโล่ง ระหว่างที่สำรวจพื้นที่นั้น ทันใดนั้นมีใครบางคนปรากฏตัวขึ้น และโยนตะเกียงไฟ จนคนทั้งหน่วยถูกไฟคลอกตายทั้งหมด จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 1 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องทำได้น่าติดตามมากครับ แต่ยังงงๆเรื่องเวลา และฉากแอคชั่นทำได้สนุก สมกับเป็นมาเวลจริงๆครับ ใครแฟนมาเวลต้องชมครับ ซีรีส์เรื่องนี้มีแค่ 6 ตอนเท่านั้น ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube โดยทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ